ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับและที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สามพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ต่อมาในข้อสิบสามเนี่ยเมื่อประกาศปรับปรุงโครงสร้างและระดับตำแหน่งตามมาตรฐานทั่วไปนี้หากองค์การบริหารส่วนตำบลมีตำแหน่งสายงานผู้บริหารไม่เป็นไปตามโครงสร้างที่กำหนดให้ดำเนินการดังนี้นะครับ วงเล็บหนึ่งกรณีตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลที่ดำรงตำแหน่งระดับต้น ให้ดำรงตำแหน่งเดิมต่อไปแต่หากเป็นตำแหน่งว่างให้ปรับเป็นระดับกลางหรือกรณีที่มีผู้ดำรงตำแหน่งอยู่ ระหว่างและหากประสงค์จะปรับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางนะครับ ก็สามารถกระทำได้นะครับก็ต่อเมื่อมีภาระค่าใช้จ่ายด้านการบริหารงานบุคคลในปีปัจจุบันกับปีที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยรวมกันไม่เกินร้อยละสามสิบห้าตรงนี้ให้เสนอกอบต.จังหวัดพิจารณาเห็นชอบในการปรับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางได้นะครับก็หมายความว่า ถ้าเดิมเนี่ยปลัดเป็นระดับต้นนะครับก็ให้ดำรงตำแหน่งต่อไปนะครับแต่ถ้าเป็นตำแหน่งว่างเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้กำหนดเป็น ตำแหน่ง ปลัดระดับกลางนะครับหรือถ้าดำรงตำแหน่งอยู่แล้วแต่มีความประสงค์ที่จะ ปรับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางนะครับ ก็จะต้องเงื่อนไขนะครับจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรในปี ปัจจุบัน นะครับกับปีที่ผ่านมาเฉลี่ยรวมกันไม่เกินร้อยละสามสิบห้านะครับโดยเสนอให้ คณะกรรมการกอบต.จังหวัดเนี่ยพิจารณาเห็นชอบนะครับ ในวงเล็บที่สองกรณีตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมีจำนวนมีจำนวนเกินกว่าจำนวนที่กำหนดก็ให้กำหนดตำแหน่งนั้นตามจำนวนที่มีอยู่ เมื่อผู้ดำรงตำแหน่งเดิมเนี่ยพ้นจากตำแหน่งหรือกรณีเป็นตำแหน่งว่างก็ให้องค์การบริหารส่วนตำบลในยุบตำแหน่งนั้นจนกว่าจะมีจำนวนตามกรอบโครงสร้างที่กำหนดนะครับ ในวงเล็บสามกรณีตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายในองค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญที่เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดเล็กและขนาดกลางเดิมที่มีจำนวนเกินกว่าจำนวนที่กำหนดให้กำหนดตำแหน่งนั้นตามจำนวนที่มีอยู่ เมื่อผู้ดำรงตำแหน่งเดิมพ้นจากตำแหน่งหรือกรณีเป็นตำแหน่งว่างให้องค์การบริหารส่วนตำบลยุบตำแหน่งนั้นจนกว่าจะมีจำนวนตามกรอบโครงสร้างที่กำหนดนะครับ สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดใหญ่เดิมให้กำหนดตำแหน่งตามเดิมได้นะครับ